บัดนี้ลูกหลานเราสาวคณะหนวกศิลป์พัฒนา
ยังเกาะคณะยังเกาะ
หนวกศิลป์พัฒนา
หมายความว่าจะไหน
มาลำหูหนวก
เป็นผู้ฟังตีวงล้อมนับเข้ามาจำไว้แน่เพชรพิณทองขอฝาก
อย่ามาทันหอดงาม โอ้ย โอ้สกว่าท่านได้ประกาศเลย
ผู้ใดล่ะ
นางเอก
แน่ เพื่อ ให้เขาออกมาไว้เถอะ
บ่ได้บอกนี่ว่ามาลำหูหนวกบ่ทันหู
หูหนวกแล้วจะมาเป็นหมอลำจังไหนมันจะล่ำหูเรื่องกันสร้างวะเถอะ
โอ้ยเสียงดีกว่าหมอลำหูดี
หูโอ้ยเสียงดีของว่าดอกมันสิล่ำหูเรื่องกัน
ล่ำตามบทบทไผบทมันเข้าว่างไปเห็นบ่เจ้าจะไปง่ายของเขาก็แล้วกัน
บทหมอลำสมบูรณ์
เรื่องว่าเข้ากันเอง
โอ้อ๋อ อ๋อ
ต้องโฆษณาก่อนเนี่ย
อืม
ระบบเสียงชั้นยอดบริการเป็นกันเองภาพคมชัดหนังใหม่เอี่ยมต้องอุบลบริการแผนกภาพยนตร์ อันนี้นะหมอลำด้วย
โอ้ยอยู่เนี่ย
ลูกหลานและสาวคณะหนวกศิลป์พัฒนา ขอเสนอ ลำเรื่องต่อก่อนมื้อนี้ ขอจับเอาวรรณคดีมาเสนอการแสดงให้ท่านได้ชมในชุดรามเกียรติ์
โอ้ยเก่าไป โอ้ยโบราณไปเลยเกียนเกียนงงงัววะนี่แม่ รามรสใครเนี่ย ท่านสมัยนั้นคนนี้ เขาก้าวไปถึงไสกันแล้ว
รถกับรถ
อืม
ขอจับเอาตอนทศกัณฐ์สุบหอกโมกขศักดิ์
เออ
หนุมานแปลงร่างมาทำลายพิธี
อืม
ที่เป็นผลสำเร็จหรือบ่นั่นขอเชิญพระเดชพระคุณท่านพ่อกับฉากตะบิตำกอขอเชิญหนุมาน เออหอดย่ำแล้วมามา
เออวัดดีบักหลักบักหูละมัน
โอ้ย ฝ่าเอ้ยฝ่าห้องความ อย่าลืมทวงพี่เหลิมสั่งเด้อละคำเด้อละนางเด้อแฟนเด้อละเมีย เหลือบัดนี้บาดเดือป่าห้องสังเสียงตึงคุณตึงพี่พี่บ่ลองกินอดน้องจะเข็นละห่าง พี่จังมา พี่จังมาเออ เออ เออโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ น้อย เหลือบัดนี้เป็นพระคุณล้นทุกคนที่มีจดหมายหญิงหรือชายบ่เคยละที่ส่งมายังว่าอม ดวงพยอมมาเรื่องล่าชีวิตผมได้ลำมาฝากลุงป้าสัตว์ท่าพอง สิบนิ้วยืนยังย่อเยี่ยมที่ขอรับใส่พระคุณท่าน ผู้สุคน ผู้สุคน โอ้ ยน้อยนาง
เอ๊ะคือบ่เห็นกาวตอนจะไปทำลายพิธีเขาจะเตือนว่า
มณีแดงน้ำของหน่อย
อ้าวอะไรแต่วะ
พ่อกับแม่ก็เป็นคนหูหนวก พ่อน้อยกับหูหนวกน้ำกัน
โอ้ยกรรมพันธุ์นี่กูว่า
เกิดได้ไงมาอายุสิบห้ายกยกสิบหกย่อนย่อน พ่อกับแม่หักป่านแต่งแพงป่านตา พ่อได้ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้คนน้อยคันหนึ่งวิบากสันเด้
เออมันทันสมัยเขาไว้
ขี่ไปหาเหล่นสาว ไปจอดไปกำลังเงินผู้สาวขึ้นไปถึงเงินบ่พอข้าวกลับลงมามอเตอร์ไซค์เสีย
โอ้ยเขาไปกินแล้วหลายเปลี่ยนสีแล้วป่ะนี่
บ่ฮู้ว่าผู้ใดเอาไป
โอ้ย
เอาถึงมื้อนี้สิไปยืมมอเตอร์ไซค์หมู่ขี่มาหาอีพอซะก่อน
เสียอีกขั้นนี้ก็ได้
ใครจะรักหรือชังก็ไม่ว่าใครจะด่าว่าเราก็ไม่สน ใครจะเกลียดโกรธเคืองว่าเราจน จะไม่บ่นให้ใครเขาได้ยิน จะหากินต่อไปไม่คิดหวั่น ไม่สำคัญถึงไม่มีที่สุขหัว จะต่อสู้เรื่อยไปไม่เกรงกลัวไม่ทำชั่วอย่างเดียวเป็นเพียงพอ ขอยืนสู้ถึงโตตายบ่เกี่ยวบอกคำเดียวว่าก่อยบ่มีง้อสังคน จะสนผมก็ไม่ว่าแต่ขอบอกคนตาอย่างหัวตาพี่เลยโปรดเถิดนวลนางน้องเอ๋ยอย่ามาซาพี่เลยพี่หากินตามตาย สบายใจเราเสียอย่างเขาไม่รักก็ช่างไม่ขอเกี่ยวกับใคร จะยืนหยัดต่อสู้มันเลื่อยไปจะตายถิ่มบนใดก็สร้างตัวของเรา เศร้าลงแล้วลาไปสาก่อน เศร้าลงแล้วลาไปสาก่อนล้อเบิ่งก่อนไม่น่าสิมาเพิ่มต่อไป มักบ่ได้ก็ตามสร้างหัวมันบ่สนใจไปเลยสิอยู่เสยทางอาย
แฟนผู้ฟังตีวงล้อมยับเข้ามาจำไว้แน่ เพชรพินทองขอฝากพ่อฝากแม่ตีต่างเป็นลูกเต้าไปบ้านดอยงาน พ่อแม่ฟังอยู่ละหันลืมเดี่ยวไปน้ำคณะเพชรพินทอง นำเอาเรื่องนิทานใหม่มาเสนอเป็นผลงานสนองแน่ท่านผู้สนใจเรื่อง ได้ฟังเสียงของข้าผู้มาล่ำร้องโอ้ โซ่บทบาทฟาดเบ้าแสดงเรื่องเรื่องนิทาน ซุ่มแม่ม่านทองพุ่งพุ่งโลกให้เบิ้งถึงเวลาสาวหมอลำจะได้ลำลำให้ แม่ใหญ่ฟัง แม่ใหญ่ฟัง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยลานา
โอ้ย ข้างเงาปันผู้ใหญ่บ้าน
ขอสมุนน้ำไปตามทองเลียง ขน่อยแห่น้ำละว่าจันท่าเวที
อืมเทวีก็ว่าเนี่ย
ฮะ
เทวีนี่แปลว่านางฟ้านางกษัตริย์เวทีตรงอันนี้
นี่พ่อใหญ่กระไดอย่ามาย่องเขาไหล เดี๋ยวบางนี้พ่อใหญ่ละว่าขน่อยคือจารุนี่พะนะ
เออไอ้ปอบมึงไอ้กูว่ามึงหึงหน่อยนี่เนาะ
ขอบคุณเด้อค่ะที่ย่อง
เออเอาหอยมาหันละของมึง
อันขน่อยเองกับบ่เป็นคนหัวจิตหัวขาดตัว มีลูกมีผัวนำบ้านนำเมียงเขาอยู่อันก็สิได้ผัวกับบ่ยากบ่ซ่าเด้แม่เรียนนำเขา
โอ้ย
หนีมาอยู่น้ำกันจะว่าเท่าปานนี้ล่ะ อันได้ลูกไส้โทษผู้หนึ่งตัวผู้ขาดนะ อันลูกเกิดมากก็บ่คือลูกบ้านลูกเมียเพิ่นดอกลูกไปแล้วนะ อันมันโง่ไหล มันเล่นสาวบ่เป็น อันมือขึ้นไปเล่นสาวพนันมาบอกให้แม่ฟังเมื่อเช้าดิบ่มีความเบา นั่งต้องเห็นผู้สาวเหลียวหน้าเหลียวดังบัดสิปากขึ้นถามผู้สาวว่าลาเกิดผู้ใดอยู่เชียงคนไหนพะนะ ผู้สาวเลยว่าเกิดพ่อเขาในลามันดูดยาไปอีกหากอกมันได้ลูกข่อยอ่ะบ้าสิเว้าคนอีกแล้วว่าอันลาแกว่าข่อยกล้าที่มันเกิดพ่อจะรุ่งรางบอกพะนะ
โอ้
มันสมบัติความบอกให้แค่ลูกไปนั่นแม่ เฮ็ดจังได้มันจังสิได้ลูกได้เมียนำบ้านได้เมียเพิ่นกำลังสิไล่ป่านเนี่ย มันสมบัติคือพ่อมันเด้อันบัดพ่อมันนั่นนะ ไปเรียนข่อยสมัยตะเกียบไต่กระบองได้คุยกันพ่อใหญ่
ห่วยเขาก็ไต่กระบองเหลือแต่กี่บ่มีไฟฟ้าเด้อ
อันเขาห่านเที่ยวเฮ็ดแต่กระบองหมดตัว
<laughs> นั่นแผนเขาที่ไหนเจ้าบ่ฮู้ทีบซื่อๆดอก
พอแต่กระบองหมดปั๊บข่อยโดนย่านให้กันยังวะ
โอ้ยเขาก็ยันสุคนมันมืดก็ดอเนาะปฏิอยู่ๆปฏิ
ย่านเราเศร้าข่อยบ่ถือกันหน้าพ่อใหญ่
โอ้ย อย่ามาเป่ากูฟังเลยคันบอกแบบกูนี่
อันข้าน้อยก็เลี้ยตัวลูกหลายมีลูกไส้ผู้เดียวอันขั้นสิปล่อยแบบนี้เขายังมันยังบ่ได้เมีย ไอ้ข่อยก็เลยเฝ้าไปหามันตัวละผู้สาวนั่นน่ะอันผู้ข่อยไปเห็นมาอีผู้ผาก็ยังมาซื้อมันเนี่ย งามงามตัว
เออเอางามๆให้ลูกนะลูกผู้เดียวนี่ดี
กิริยามารยาทการไปการมาสมก็เป็นกุลสตรีแท้ๆกันยังวะ
นี่นี่ดีดี
การต้อนรับขับสู่ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะว้าย
เออเอาจังเสียให้ลูกก็ดี
อันว่าแต่ข่อยขึ้นเฮียนปั๊บไปมันละเตะข่อยเตะมงใส่ข่อยแล้วยังวะ
อ้าว
ข่อยละมักตัวแนวนี้ก็ได้
โอ้
ไปไม่มาไง ถือใจข่อยไหล
ยอม
ข่อยเฝ้าหาไปแล้วเขาแปดพันกับห้าร้อยกับเก้าบาท
อืม
เก้าดีสิบดีน้องแม่นอกเพิ่นว่าจักผัวข่อยสิว่าจังไหนดิแล้วว่าท่านผมจักอยู่มื้อนี้สิก็ไปเว้าสู้ผัวฟังซะก่อน เด็กมาแล้วแมวขันหมากระตาก ฉี่ขันขาดเชือกเอียงคุ้ยบักปูสูบยา แม่นามาฟังลำปปูคอยที่ทางบ้าน เด็กอ่อนๆผู้สาวหนีเมียนอนไปบ้างนิดน้อย เหลือเด็กสาวสำน้อยข้างบัมแขวบ่มี ลำให้ฟังที่ที่ที่บ่อยากฟังที่ใดที่ใด นา นะ
สบายดีพี่น้องมานั่งตะฟังลำแม่นเอาหูมานำดอกบอน้อลุงป่า เดชกำแหงน้ำของข่อย
พูดเลย
เมียจันทา สมสู่อยู่ลมหอได้ลูกนักกันผู้หนึ่งเป็นผู้ชาย ข่อยดีอกดีใจเฝ้าแล่นเข้าตลาด ซื้ออู้เล็กหวังว่าสิให้ลูกนอน พอว่างลูกใส่อู้เล็กลูกให้ทุกแว่ทุกแว่โอ้โหลูกพ่อก็ต้องการอู้เล็กละมั้ง
อ่า โอ้
รีบเปลี่ยนใจเขาในตลาดซื้ออู้หา ว่างลูกซื้อผาลูกให้ทุกแว่ทุกแว่โอ้โหลูกพ่อพ่อต้องการยังสักอย่างเลยลูกเหรอ สงสัยลูกต้องการอู้ใหม่นักหัวใจผู้เป็นพ่อ ได้มีประตูขึ้นก่อไฟเลือกเอาลำยังไงพอตัดเสร็จแล้วถางน้ำต้องทิ่มไม่ลงทิ่มมีดลงหาทางลงจังได้กะบอได้
โอ้ยตัดน้ำโพจะของเลยเนี่ยดิ
พ่อคอยคิดได้ถนัดแลนเบ้าหัวขันไดอยู่บ้านไกลลงจังไม่ลงก็จังมา
โอ้ยบอกมึงไงกูตาว่าร้อย
ทุมือเคยเห็นเมียขึ้นมาหา
ก็จะมาถึงแล้วเฮียนซ่านของเก่า นางนาดลาข้าวนี้สินางลงมานั่งหัวมันดอกขี้หัน
เออความสุขจะมีแก่เจ้าแม่เทพธิดาบ้านไร่
สวัสดีเท่านี้ควายบาย
อ่า
เท่าข่อยมาหาเจ้ามีเรื่องมาบอกให้พังตัว อันคือว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าของเฮาหันลาเออมีลูกชายผู้เดียวเนาะอ่ะมันเรียนสาวว่าเป็นมันอยากได้เมียข่อยก็เลยเฝ้าไปหามันเลยอีบุผาน่ะนะ ว้ายเท่านี้ งามงามตัวอีบุผาน่ะแหม ขั้นแม่นเจ้าเห็นน้ำข่อยขันเจ้าพ่อมักน้ำข่อยซาแล้วทับอันนี้ ข่อยหามาแล้วเขาแปดพันกับห้าร้อยกับเก้าบาท เจ้าเดี๋ยวนะเจ้าสิว่าจังไหนเจ้าเสียน้ำข่อยว่าเท่าอันนี้
โอ้ย เปิดลำสอดแจ้งมาหาจะบ่ตายจะบ่เหรอ
เจ้าบ่ต้องตื่นเต้นไปหรอก สิแต่งตามใจเจ้าทุกอย่างทุกแนวเพราะว่าเฮาอยู่นำกันเฒ่าโถมาแล้ว
เออบอกกันไง
สิเขาว่าจำศีลฟังเทศฟังธรรมก็คือไปโลดเรื่องให้เรื่องหน้าบ่ต้องมาห่วงน้ำข่อยดอก ที่พาลูกพาเต้าเขาเฮ็ดเองก็ยังมา
อ่า เออ
โอ้ เจ้ามักอีคำผ้าพอดี อีคำผ้าเนี่ยข่อยบ่มักน้ำเจ้าไปเถ่าเบ้ากระเบ้าเถ่าบ่ะ
การเฮ็ดไทยเฮ็ดหน้าที่ตามใจเจ้าของก็บ่ได้ พอปีนี้มันเป็นแปดสองหน ว่าฝนชลทากับบ่ตกต้องตามฤดูกาลจะสามารถเกี่ยวเข็นกันแน่
ไอ้ยังว่าข่อยบ้าเดี๋ยวล่ะข่อยซ่อมมึงที่ใส่มันตาหน่อยจะว่าเป็นสาวนะห่วยการไปการมากิริยามารยาทสุวิบุพาข่อยบ่ได้ไปเถ่า
เอ๊ะมันจังไหนกันแท้วะ
ที่บ้าบ้านเจ้าบ่พระเอากาเฮ็ดเขาเมาอ่ะ มันก็ต้องเขาแก้พอเมาตั้งเมากะดังว่า
บ้าข่อยก็ว่ามันข่อยเบิ้งคักแล้วเบิ้งคนกระได เท่าเจ้าหัวปานนี้อะเว้ย
เออคันเมาว่าฟังความเก่ามัดกาเด้อมาขัวเฮ็ดเขาเมาเด้อ
เจ้าเสียข่อยถอนมันจังไหนเขาก็ถอนงอข่อยถอนตัวเขาหา
<laughs> ขั้นยานยุ่งก็จะไปก็ยังว่า ขั้นยานยังก็ต้องมุ่งกลางตีนอนวัดนอนว่า
อันเลี้ยงลูกสะใภ้ดีเนาะข่อยเป็นลูกผู้หญิงตัวเท่าเจ้าบ่หูจักหยังดอกข่อยเป็นลูกผู้หญิงข่อยหูจักเบิดอีใดดีอีใดซัวเสียข่อยโลด
เออให้เป็นบ้าไปจุดยากันยุ่งไฟใหม่มุงล่ามวัดเขาเจ้าเลย
เออ
มันบ่แม่นแนวเขายังว่า
แสดงเข้าไปสูแสดงเข้าไปของไผ่ของมันว่าไปรถ
มาหายากน้ำมันคาดองของแกงมาดีแท้
เอา เอารถ
ขายเฮ็ดหลังเดียวแจ้งมันก็ได้ลูกไส้ผู้เดียวไหม
เอาตามถนัด ย่อมห้างละงานกู
ข้าวให้มันมันอยากได้เมีย
ก่อนบางนั้นมาอีกอ่ะ
มอเตอร์ไซค์เสียไอ้พอ
โอ้ยลูกกูว่าท่านโรงเรียนอีกแล้วมึง ครอบเมียผู้เดียวได้เมียเป็นคนขี่ตักมากได้ตักมากได้ก็ตักมากได้เกินไปเสียงได้อยู่ได้กินไปตั้งไปหลังโทรทัศน์ลูกเยอะพอถึงสบอ
โอ้ยกันยังมาเขาเสียวแปดพันกับห้าร้อยกับเก้าบาท
อ้าวอีกแล้วนี่กู
มอเตอร์ไซค์เสียอีหลีได้เห็นโมเห็นได้พอ
ฮะ
มอเตอร์ไซค์เสีย
โธ่ลูกพ่อ
นั่นบัดหูว่ารถเสียจังก็เสียดาย
พอได้ฟังลูกเบ้าว่างูตอดปาก โอ้ยแม่งูยังล่างูทำทานหรืองูเห่า หรืองูเข้าปากปลา หรืองูป่าปากพวงหรือว่างูแม่นดังแห ลูก
เอาซะเด้อเด้อล่ะเอาเมียมาเลี้ยงแม
อ้าว่ โอ้ย
เป็นบ้าแก่ข้างบ้านเขาเตือนบ้าเบ้าจาน
อดทนเอา
อันแม่นี่เฒ่าแก่แล้วเนื้อเหี่ยวหนังยานหูตาเสียกระบอกคือตาสร้าง ชิ่งบางๆของแม่สุบแปะๆหัวล้านเย่นั่งบุผานั่นแม่แม่นี่หาให้แล้วเอาเมียสอนว่าซะเด้อว่าซะเด้อคนงามงามแม่นี่นะแม่นี่นะ ลานา
แม่เอ๋ยแม่แม่เอ๋ยแม่แม่พ่อเอ๋ยพ่อพ่อเอ๋ยพ่อพ่อ
โอ้ปวดหลายลูกเอ้ยข้างงานนั้นเลยลูกข่อย
มอเตอร์ไซค์เฮาก็เสียไปแล้วบ่มีแนวสิคิดต่อมันบ่เหลือหอดล้อเหลือไว้ตั้งแต่ห้อย
โอ้ยปอบเอ้ย
บ่ต้องให้ดอกบักลาแม่หามาเรียบร้อยแกงมือสิบคำบ่ต้องห่วงดอกได้แน่นอนเนี่ย
มันบ่เห็นอีหลีได้แม่เจ้าเว้าอีพ่อซอยข่อยเด้อข่อยย่านเล่าขาข่อย
มีหยังก็
บอกอีพ่อซอยข่อยแน่ข่อยย่านเล่าขาข่อยไหม
นานข่อยยังว่ามันเสียวผู้ผาน้ำข่อยตัว
มันก็แม่นความเจ้านั่นตัวขั้นบ่ไปเหยียบมันก็บ่กัดได้งูแหม
เอ๊ะหมอเนี่ยก็จะว่างูกัดอยู่ใส่แล้วจะว่าที่จะบอก
มันหากินไปตามธรรมชาติมันน่ะได้เดี๋ยวนี้มันก็หักชีวิตของมันคือการ
โอ้
ก็ยังว่าจอดไว้กลางขึ้นไปถึงเฮือนลงมามันบ่เห็น
เอออดทนเอาจักน้อยปวดไปโอ้ยบ่เป็นหยังดอกแต่งูหลังแหซื่อๆแต่
คนว่างูกัน
มันเสียอีหลีเลยเดี๋ยวนี้เว้าเล่นอยู่นี่บ่
ฮะ
มันเสียกันยังว่า
แม่นแล้วนั่นล่ะสัตว์เลื้อยคลานล่ะ
บุญเนี่ยสัตว์เลยขั้นโอ้ยปวดมึงเอ้ยจักรวาลมึงรู้หัว
เจ้าบ่เชื่อก็บ่ได้นี่ถามพ่อใหญ่นี่เบิ่งติล่ะ
ไผท่าตีก็พออีก
พ่อใหญ่นั่นถามแล้วเบิ่ง
เจ้าตีท่าตีก็พออ่ะ
เอาอีกแล้วกูว่านี่
ฮะ
โอ้ยคณะไหนก็คณะนั้นแต่เนาะมาทะเลาะกับกูดิเนาะ ผู้ใดท่าตีเหมือนเดียวนี่แม่
เออ
มันเราบอกฟังเองเขาว่ารถมอเตอร์ไซค์เสียกันยังวะ
ไก่ค่อยเสีย
เอ้าไกลจะไหนรถมอเตอร์ไซค์
เอ๊ะมันเสียตอนไหนวะ
ไปป้าโทษพะไง เจ้าจะมาชวนพวกข่อยไปเล่นมากวะดิ
โอ้ยอยู่น้ำซุปอะไรล่ะเด้อนี่เด้อโอ้ย
ไอ้สมนาว่าวันเสาร์วันที่ปัจจุบันอยู่เสาร์จังเทียนเด่นตะมาหัวผูคืออ่านมา
อ้าวเท่านี้มาทางเป็ดแต่อยู่นะกันดีๆจะได้เสียไล่ข่อยไปนอนขอกไก่ มัดไก่ก็จับขอบตาคอยทอนแล้วตั้งแต่ห้าเว้า
แล้วมันเจ้าเป็นบ้าเพราะจะเสียลูกบวชย่ำนี่เดี๋ยวนี้เนี่ย
เขาลักไปแล้วเสียข่อยเฮ็ดจังได้
ตะกี้เจ้าคือบ้าบ้าจะมาข่อยเสียลูกเอาเมียเอาเมียจะมาห่วย
มันจมไปทั้งห้างเลยเลยเดี๋ยว
ไป
จักไม่หยัง มันบ่เห็นแล้วก็แล้วที่ข่อยว่าบ่ให้เจ้าซื้อตัว
อืมมันได้จงมาไทยพออยู่แล้วไก่ง่วงแห่งลาบแสบเขาว่า
เจ้าบ่ฟังความข่อยอีบ่พอเด้นี่แม่
ฮะ
มันบ่เห็นแล้วก็แล้วไม่หยัง
มาทำมาที่ยามเก่าตายมันแท้ที่มันรักคนนี้กลางเวทบุญบ่ ให้มันมาที่ยามพออยู่เฮือนมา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 
แม่ บอกอีพอนี่เด้อหั่น
ไอ้น้องนี้รถบังละแม่จะแจ้งให้เอง
ข่อยก็บ่อยู่กันล่ะข่อยก็มึนแล้วสิฆ่ากันคนนี้ได้ป่ะ
แต่งงาน เอาเดี๋ยวบังเข้าแค่ว่าไปแล้วเดี๋ยวมาลูกมาเดี๋ยวไปมา